Thank you. ให้ทางป่อเทสองคนงานเพลงี่น้องเลยทางเจ้าภาพเพื่นอนเนาะเป็นอะไรเด้มอนอยู่บ่าวขั้นมอนขอเสียงตรมมือแน่สำหรับผู้ที่ตบมมือให้ถึงเลขหกตัวเด้อผู้ปุ๊บต้ถึงสองตัว เลขเลขขอความวุ Le, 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 Le. Bad, ่นวาเสียงต้องมือจากบาพามี่บามี่บอลแฟนและกระติ๊บตามมาพร้พ่อครับรักรักเก้าเก้ามักหอยเก้มักกินแกงหอยหอยจุกหอยกับกีหอยควงหอยปังโอ้ยมันมีหลายหอยไสหอยทะเลมีหมดหลายคนได้ได้วี้งหอยนอและวลำดับต่อไปแม่นไห้ทั้งเจ้าภาพใหญ่เด้อร์ไทยทั้งบารเพย์อยู่ท่านใดแล้ว มาแล้วบ่เออมาแล้วเป็นกำลังเพียบขี่กระเบิ้งขี่ปอดอยู่อันอันผู้ฟ้อนก็บยังพ่อ่าอันผู้บ่ฟ้อนเด็กพี่น้องคลิปส่ายมาเบิ้งขอนเสิร์ฟจะเด้ออ้าวทั้งสี่จะเนาะโยกกันไปต่อน้ำโยกตื่มยกตื่มถือหายได้ทีได้ท่าแล้วก็มาโยกโยกแอวบริเสวณงานได้เหน็บมาฟ้อนเลยได้ตีพร้อมได้กันได้ฟ้อน แต่น่อยนี้พี่น้องเฮอริเคนเที่ยงเพื่ออยากไล่อันโคตทงว่าหลาเพื่อดอกแบแฝ่าวเศร้าทักกระชัปากเปิดแล้วขอเสียงตระมากครับจะพ่าดไงจะแบบเดี้พี่น้องพระสุู่สุโคนพี่น้องไีน้อง